มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อยและสนุกบ่อยๆก็เก่งขึ้นทุกที
คนข้างหลังจะได้กินด้วย ไป เอ้ยนั่นไง
ขนไก่มันเป็นสีดำ
ลงไปเลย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 ลงไป มันเหมือนเรือเพราะว่า มันตัวเบามันก็ลอยลอยบนน้ำได้
แต่ว่าเป็ดมันก็ตัวใหญ่นะมันจะเบาจริงเหรอ
ตัวประมาณนี้
ตัวใหญ่ประมาณนี้เลย
โอ้ตัวนี้บางตัวนะบางตัว ลงไปเลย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 น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อย ไป เราเอาขนเป็ด อันนี้ขนอ่ะ ไม่มีลักษณะนุ่มๆอ่ะ
ขนแบบนี้มันเบามากอ่ะ
เบาเหมือนไม่ได้จับอะไรเลยอ่ะ
มันเบาเหมือนแค่จับหมอนอ่ะ และพอพอหล่น
จริงๆไม่นั้นมันจะปลิวได้ยังไง
<laughs> เพราะมันเบามาก
ดูหน่อย เราเอาขนเป็ดจุ่มลงน้ำดีกว่า
มันลอยอ่ะลองกดไหม
มันลอย กดลง
มันลอยอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วมันอยู่บนนี้ได้
มันอยู่บนนี้ได้มันเป็นหยดหยดอ่ะเอ้ยมันออกมาเป็นหยดอย่างนี้เลยอ่ะ
มันไม่เปียก
เปียกน้ำถ้ามันเป็นหยดอย่างเงี้ย
ขอขอยืมขนไก่หน่อยมัน
ลองดูขนไก่ มันแข็งแข็ง
แข็งแข็งอ่ะ
งั้นลอง
เราลอง มันก็ลอยนะ
มันก็ลอยนะ
เอากดลงไป
ลองกดลงไป แล้วมันลอยอ่ะ
มันก็ลอย
งั้นเราลองเอาน้ำหยอดไหม
มันมันไหลผ่านซึมแล้วเนี่ยมันรู้สึกเปียกด้วย
มันซึมอ่ะ พอเช็ดมือให้แห้งมาจับมันเปียก
ใช่
ขนของเป็ดเนี่ยมันไม่มีน้ำเข้าใช่ไหมเพราะว่ามันเบาแล้วมันทำให้ว่ายน้ำได้ดีขึ้น
แล้วทำไมขนเป็ดถึงไม่เปียกน้ำล่ะมันมีอะไรป้องกันเหรอ
โอ้โอจ้องมองกันขนาดนี้ งงละสิ ว่าทำไมขนของเป็ดแบบพวกเราถึงพิเศษขนาดนี้ ขออภัยหากไม่สุภาพ แต่ขยับมาดูตรงก้นนี่นะ ดูนี่ท่าประจำของเราแบบนี้คุ้นๆใช่ไหมล่ะ เนี่ย เคล็ดลับเลยนะ ตรงนี้ของพวกเรามีน้ำมันออกมาได้ด้วย แล้วพวกเราก็ชอบเอามันมาทาที่ขนนี่แหละ พอขนของเรามีน้ำมันทาจนทั่วตัว พวกเราก็เลยไม่เปียกน้ำ แต่แต่ไม่ใช่แค่ขนอย่างเดียวหรอกที่ทำให้เราลอยน้ำได้ ข้างในตัวเรายังมีถุงลมที่พองเป็นลูกโป่งแบบนี้ด้วย ช่วยให้ลอยน้ำได้ไปอีก พอจะดำน้ำก็ทำให้ถุงลมแฟบ พอลอยน้ำก็ทำให้ถุงลมพอง เป็ดแบบพวกเรามีร่างกายที่แสนพิเศษแบบนี้ เราก็เลยลอยน้ำได้ยังไงล่ะ เจ๋งแม่ เออ ส่วนคุณไก่เพื่อนรัก ถ้าไม่มีร่างกายพิเศษแบบพวกเราเนี่ย ก็อย่าฝืนว่ายน้ำจะดีกว่านะ มันอันตราย
ที่ขนเป็ดลอยได้เพราะมันขึ้นด้วยน้ำมันเหรอเนี่ย มันลอย
มันลอยอ่ะแต่เดี๋ยวนะ
มีอะไรมันนั่นนะ
เฮ้ยมันเหมือนมีน้ำมันออกมาเลยอ่ะ
จบ ก็ใส่ลงไป
น้ำมันตอนนี้มันออกมาหมดแล้วอ่ะ แล้วดูดิ น้ำมันมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะ
กดลงไป เฮ้ย
เฮ้ย มันไม่จม น้ำมันมันไม่จมน้ำอ่ะ
พอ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 ตอนนี้มันเป็น
เฮ้ย มันแยกชั้นกันอ่ะ ตอนนี้น้ำมันอยู่ข้างบน
น้ำมันอยู่ข้างบนน้ำอยู่ข้างล่างคนโอ๊ย
น้ำอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างนี้ไม่ดี พอหมุนมันเหมือนมี glitter เลยอะ
แต่พลอย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำมันที่อยู่ข้างล่างหายไปแล้วอะ
เฮ้ย เฮ้ย มันไม่อยู่ข้างบนอ่ะ
จากน้ำมันอะ
งั้นลองเทน้ำมันให้มันอยู่ข้างล่างไหม
เท พอ
มัน มันเหลวๆนะ แต่มันแยกชั้นกันอ่ะพอใส่น้ำมันเพิ่มแล้วมันก็ไม่รวมกันอ่ะ
มัน
มันไม่ผสมกันแล้วอ่ะ
พอ
ยังไงน้ำกับน้ำมันก็ไม่รวมกันอยู่ดีอ่ะ ฉันว่าฉันจะหยอดสีเดียวให้มันไม่เข้มมาก
ฉันเอาสีฟ้านะ
เดี๋ยวฉันเอาสีชมพู หยอดสองหยดก็ได้
โอเค
ฉันจะใช้มือโรย
เหลือ เหลือกับเขียวไปก่อน
ฉันว่าฉันจะใส่สีส้มด้วย
ใส่น้ำมันกัน ใส่พอประมาณอะเต็มโหลอะ
ฉันว่าฉันจะเอาประมาณนี้
พอเขาเสร็จแล้ว
เกือบแล้วหัวใจของฉัน
คราวนี้ใส่น้องเป็ด ลงไป ติ๊บ
เช็ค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 
ยังแยกชั้นอยู่เนี่ย
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผมอยากประดิษฐ์หุ่นยนต์จิ๋วตรวจการบ้านครับ แล้วก็แค่ปล่อย ให้หุ่นยนต์จิ๋วมันเดินบนการบ้านของเรา เพื่อตรวจครับ ถ้าข้อไหนเราทำผิด มันก็จะส่งเสียงร้องเตือนเราทันทีเลย มันต้องเจ๋งแน่ๆเลยครับ
ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ